ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันการค้าโลกไปกับนำเข้าส่งออกสุดขอบฟ้า ก็สวัสดีนะครับ วิกฤต COVID-19 ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับ การทำธุรกิจเพื่อความอยู่รอดของทุกคนยังคงต้องดำเนินอยู่ วันนี้ทาง Admin อยากนำเสนอแนวทางที่ Platform Online ของ Alibaba นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Tmall และ Taobao นะครับนำมาใช้เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า Brand name หรือสินค้าชุมชนนะครับ เริ่มจาก Tmall ก่อนนะครับ ได้มีการจัด Livestream ออนไลน์นะครับ งาน Shanghai Fashion Week สองพันยี่สิบ นะครับ โดยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์นะครับ ที่เข้าร่วมด้วยนะครับ ประสบการณ์นะครับ การนำเสนอสินค้าออนไลน์ตาม Concept นะครับ See now, Buy now นะครับทำให้มีผู้ดูนะครับ Shanghai Fashion Week นะครับ และสามารถสั่งซื้อได้ทันทีผ่านทางระบบนะครับ โดยเปิดตัวในวันแรกสามารถดึงดูดผู้ชมได้ถึง สองจุดห้า ล้านคนนะครับ มีผู้รับชมรวม สิบเอ็ด ล้านวิว และสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ มาต่อกันด้วยนะครับ แพลตฟอร์ม Taobao Live นะครับ Taobao ก็ได้มีการทำ livestream นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Taobao Live นะครับ ซึ่งให้เกษตรกรและชุมชนนะครับ ได้ทำการไลฟ์ขายสินค้านะครับ ในระบบ Taobao นะครับ ซึ่ง Taobao เองนะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้มากถึงนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ หันกลับมามองที่ไทยครับ จริงๆ คนไทยก็ได้ประยุกต์ใช้ livestream นะครับ มาใช้ในการขายของ น่าจะเป็นประเทศแรกของโลกก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเรามักจะมีการไลฟ์กันใน Facebook นะครับ ซึ่งแต่ในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะไลฟ์ผ่านหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace นะครับ อย่างเช่น Shopee หรือ Lazada นะครับ ก็มีระบบการไลฟ์เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายเช่นกันครับ จริงๆ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ การค้าขายในออนไลน์อาจจะช่วยให้เราเพิ่มยอดขายได้มากกว่า การขายออฟไลน์ที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดผู้บริโภคได้ขนาดไหนครับ ไว้เจอกันใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเราด้วยนะครับผม และหากท่านนะครับต้องการที่จะได้ค่าขนส่งที่ราคาถูกนะครับ สามารถมาลงทะเบียนกับเราได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ดอท แซด ยู พี พี โอ อาร์ ที เอช ดอท ซี โอ นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัพพอร์ต ดอท ซี โอ นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ